กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นะแม่ วันนี้ รถ มอไซค์เสียก็เลยเอาควายเหล็กตัวแรงมานะครับผม เอาข้าวมาให้พ่อ หอบ เสียงนี่เหมือนอีแตนเลยนะครับผม อันนี้ก็ห่างบางนานะฮะเครื่อง สิบเอ็ดแรงนะครับผมสิบเอ็ดแรงโมดิฟายนะฮะ ลูกร้อยยี่ครับผม เดี๋ยวผมขอขับรถก่อนนะครับผม